เขียนคำให้น้องรหัส
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ใกล้ถึงโรงเรียนแล้ว
You'll find the
เดี๋ยวเลี้ยวไปก็จะถึงโรงเรียนแล้ว
Once you get to meet her, you see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, yeah, I wonder what she hides under her disguise. Yeah, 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 yeah.
นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเดินไปตรงนี้ แล้วก็วันนี้มาเช้ามากเพราะว่าต้องมาแบบวัดอุณหภูมิเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนตอนนี้เราขึ้นอาคารมาแล้วนะคะกำลังจะลงไปทำงานเหนื่อยมาก ก็คือแบบต้องไปทำงานสภานักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปเนาะเพราะเราต้องไปไปตรวจเช็คอุณหภูมิก่อนเข้าเรียนแบบพวกบีบแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์
There must be something about her features. You'll find the beauty goes much deeper once you get to
เออ Looknam ยังไม่มาเลยอ่ะทุกคน Looknam นี่นี่แบบเจ็ดโมงห้าสิบแปดแล้ว
Ten seconds later.
คนคะเข้าเช้าก็เสียงดังมากเลย
อะไรอ่ะ นะครับเออแต่คิดว่ามันคงยังไม่ปิดหรอกนะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดสมมติระบบมันปิดจริงๆนะครับ เราสามารถจ่ายได้ที่ห้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับอุ้มอุ้มอุ้มวันนี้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 เปิดเทอมวันแรก
นี้ตอนเข้าห้องมาก็คือแบบเจออะไร เจอป๊อกกี้น้องรหัสฝากมาให้ ซึ่งตัวพี่ก็ยังไม่ซื้อให้น้องเลย วันนี้พี่จะไปซื้อให้น้องอยู่นะคะ เสียงดังมาก ได้ยินไหมอ่ะ ได้ยิน ได้ยินไหมได้ยินแหละ อาจารย์มาแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เรียนจบภาคที่สองแล้วก็จะมาเขียนคำใบ้ให้น้องกันก็คำใบ้ของเรานะคะคืออันนี้ นี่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 ไม่เห็นมันกลับด้านไปไปทำอะไร
เขียนคำใบ้น้องรหัส
ใบที่เท่าไหร่แล้วคะ
ใบที่สามค่ะ
โชว์ดิโชว์ดิ ใบหนึ่งอ่ะ
อีกใบหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้อะ
ภาพต่อไปเป็นวิชา ไอ เอส ไอ เอส ค่ะ ตอนนี้จะมาเต้น TikTok กันนะคะ มาหาที่ตั้งกล้องกัน เดี๋ยวเราจะไปคุยงานวิชา ไอ เอส กันนะคะกับอาจารย์ เป็นยังไงบ้างคะ อาจารย์
คิดไม่ออก
หน้าของคนหมดใจ
คือ หมดกำลังใจ ถ้ามันเริ่มใส่ใช่ไหมล่ะสมมติชาชาดูมันก็ราคา
One hour later.
ตอนนี้ก็ หมดคาบ ไอ เอส นะคะ เราก็จะมาถ่าย TikTok กัน ถ่าย TikTok กัน YouTube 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 ครับ
ยังไม่ทำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่อง looknam and khaimook อีกแล้ว
เย้ ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป back to school เพราะว่าโรงเรียนได้เปิดแล้ว แต่ว่าของเราเรียนเป็นสลับมต้นมปลาย วันนี้เราได้มาเรียนที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้ไข่มุกกำลังจะไปไหน
วันนี้ก็ จะไปโรงอาหารแล้วทุกคนเราก็จะเอาของไปให้น้องด้วย
ก็เป็นน้องรหัสนะคะ จับสายรหัสกันเรา
เพิ่งจับวันวันวันก่อนเพราะว่า
วันไหน Teacher Hi ไปแล้ววะโอ้หัวเหม่งมาก
อุ้ย อุ้ยทำไมแดดออก โอเคโรงอาหาร
ถ่ายถ่ายถ่าย
Social distancing นะคะ <laughs> ก็สักหน่อยเนาะมันมันก็คนเยอะอะเนาะ ไม่ก็คนเยอะมากคนเยอะๆอย่างนี้ทุกวันเลย แล้วแบบ เปิดร้านเว้นร้านอะคนมันก็แบบโคตรเยอะ เราก็เลือกกินซุกี้นะทุกคนเพราะว่าแบบคนมันเยอะทุกร้านเลยแล้วร้านนี้ก็ดูแบบคนน้อยมากไหมก็ก็ไม่น้อยหรอก คนโคตรเยอะเลย
ก็คือร้อนมากตอนนี้
ขวานขวาน เอาถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย เนี่ยมันไม่ถ่ายเราอ่ะ สวัสดีค่ะ ยาสีเขียว
สู่ channel ไข่มุกแอนลูกน้ำ
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่ลูกน้ำมาค่ะ
ตัวยักษ์และตัวลิง คำนามจากตัวละคร แตกต่างจากการใช้สีสันต่างๆจะคงไม่ไปต่อเรื่องตรงนั้นแต่
ตอนนี้นะคะเป็นวิชาภาษาไทยค่ะที่ห้า เครียดเหรอ
ทุกคนดูคนไม่ตั้งใจเรียนนะ
โอ้เขาก็รู้บอกว่ากูไม่ตั้งใจเรียน มาทำงานกัน เราเรียนเรื่องอะไรอ่ะ ส่วนประกอบของภาษา
เอาละทุกคน นี่คือลูกน้ำกับงานภาษาไทยของเขา
ตอบอะไร
นั่นคืองานของเราทุกคน
ไม่ก็ไปเช็คคำตอบ ถูกถูกถูกกูก็ตอบไป นี่ไงเช็คคำตอบเช็คคำตอบ
เขาบอกว่าเขาเช็คคำตอบ
มาดำเนินรายการแทนหน่อย
เขาบอกเช็คคำตอบเลย เชื่อไหม
ว่า โอ้ ไม่ได้ไม่ได้คลิปลับ
ห้ามเปิดเผยค่ะทุกคน คัด
ทำอะไรอ่ะ น้
นี่คือหลักฐานค่ะทุกคน
คอนเทนต์เหรอ เร็วเร็ว เกิดเหตุการณ์น้ำท่วม
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้หกห้าทับสี่เกิดน้ำท่วมใหญ่นะครับ จังหวัดอื่นยังน้ำท่วมแค่ถึงระดับ ห้าสิบ เมตร แต่นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเมตร ตอนนี้น้ำท่วมถึงชั้น สี่ โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน มาดูกันครับว่าเราจะแก้ปัญหายังไงผู้ว่าคิดยังไงครับ
เราแพนกล้องไปที่ แพนกล้องไปที่อาจารย์
วันนี้เราจะพาไปหาเพื่อนๆนะครับ
คาบต่อไปนะคะ เป็นวิชาเคมีเราเรียนสองคาบสุดท้าย วิชาเคมีใช่ปะ
ไม่รู้ ปาปะ
ขอบคุณค่ะ เลิกเรียนแล้ว เลิกเรียนยัง เลิกเรียนแล้ว แต่ว่าต้องคุยกับเพื่อนต่ออีกแป๊บนึงนะคะ ขอโทษค่ะ
เลิกเรียนแล้วจ้า เก็บของกลับบ้าน เดี๋ยวเราไปเจอ Looknam ที่ห้องโอ้ยเสียงดังมากเลย เพื่อนเราอยู่ตรงนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล
รีวิวหน่อย หนึ่งหนึ่ง
บ้านผู้ใหญ่บ้าน กูลงได้ยัง กูลงได้ยัง ชีวิตติดคอนเทนต์ค่ะ ปีเลยมึงอ่ะ มึงมันเป็นการ เอาใหม่ดิเอาใหม่
คุณขอโทษ
โอเคเอาเอาไว้เยอะค่อยตัด
โอเค หนึ่งสองสาม
ค่ะทุกคนก็จบจบจบคลิป Back to School แล้วนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็จบแล้วจบเอ่อ Back to school ของเรานะคะ ตอนนี้แบบสี่โมงเย็นแล้วก็เลิกเรียนเวลาสากลนะคะเพราะพวกเราอยู่คนละห้องกันก็เลยแบบ
ก็ จะสลับไปมาก็ติชมกันได้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
พูดหน่อยสิ
บ๊ายบาย
ใครอยากให้รีวิวอาคารรีวิวโรงเรียนนะคะ คอมเมนต์มาได้นะ